โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะดูสิเขาหนีอะไรกันนะพี่เอก
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนแต่เขาวิ่ง
มองซ้ายมองขวาเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วพี่เอก
เฮ้ยไม่ดีละงานไม่ดีละงานหยาบแล้ว
งานเริ่มงอกแล้วอ่ะตอนนี้ต้องหาที่ขึ้นแล้ว
ทำไม ทำไมน้ำท่วมล่ะตุ๊ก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 
เออทำไมน้ำท่วมอ่ะ
หนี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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห
ฝน ฝนก็ไม่ได้ตกแต่น้ำท่วมเฉยเลย
เออน้ำมันท่วมเฉยเลยนั่นไงน้ำมาแล้ว
โอ้น้ำมาปลากินมดแล้วเนี่ย
โอ้ มาแล้วน้ำลดมดก็ต้องกินปลา
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมน้ำมันสูงจังเลยพี่ฝน
อุ้ย ไม่รู้ดิพี่เอกโอ้โห้
โอ ย อันนั้นมัน
โอ้โหเฮ้ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าโอ้พี่เอกมาแล้ว
สึนามิ ใช่เนี่ยสึนามิขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วนี่เราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยคลื่นมา เฮ้ยคลื่นมาแล้วไม่รู้ดิจะรอดไหมอ่ะ
โอ้โหนึกถึงคนที่เขาน้ำท่วมแล้วไปนั่งอยู่บนหลังคากันเลยอะ
เฮ้ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะพี่เอกดูสิ
พอเรามั่งอีกหน่อยเดียวเราจะไม่มีที่จะยืนกันแล้ว
ใช่มันจะจมลงไปแล้วนะนี่เราอยู่บนตึกลาฟ้าแล้วนะเนี่ย
ใช่เนี่ยดูทุกคนเขาก็พยายามหาที่ยืนให้มั่นคงนะเนี่ย
โอ้โหพี่ฝนดูสิน้ำมันพัดเร็วมากๆเลยไม่อยากจะคิดเลยถ้าเราโดนน้ำพัดไปแล้วก็เราจะเป็นยังไงอะ
เราน่าจะไม่เหลือนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เราสามารถรอดพ้นมาได้หนึ่งเวฟแล้วอ่ะพี่เอก
ใช่ว่าแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะขายของ
คืออะไรหรอ
ขายของ
อ๋อเป็นอมองอาร์ตหรอ
ใช
โอ่้ดีจังเลยเอาล่ะเดี๋ยวด่านต่อไปเนี่ยเราจะต้องรอดพ้นจากเวฟสึนามิให้ได้นะ
เอ้ยตรงนี้มีเกียร์ให้ซื้อด้วยพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอกไปแล้ว
เอ้าไปแล้วว่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ก็ไปสิไปแล้วก็ไป
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ในไหนอ่ะ
อันนี้เราอยู่ในฟาร์มนี่ไง
อยู่ในฟาร์มเหรอโอ้
อยู่ในฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เราต้องขึ้นไซโลพี่เอก
ต้องขึ้นไซโลเลยเหรอ
นี่นี่นี่ไซโลสูงกว่า
ไหนไซโล
ทางนี้เดี๋ยวนะ
โอ้โหแล้วเพื่อน
มีเหรียญ
เพื่อนไปกันหมดเลยอะ
มีเหรียญให้เก็บ
ไหนเหรียญ
เนี่ยมีเหรียญให้เก็บข้างล่าง
เราจะไปงกเหรียญกันเหรอ
เฮ้ยพี่เอกไม่ทันแล้วสึนามิมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอกถึงพอดีอะ
<laughs> สึนามิมาแล้ว
ปีนก็ได้โถเอ้ย
เราต้องขึ้นไซโลแล้วล่ะ
แล้วใครใครมายืนโบกมือบายบายอยู่ตรงนี้
นั่นไงโอ้โหสึนามิมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโหมามาเป็นเวฟเลยดูดิหนึ่งสองสามมาแล้วเนี่ย
นี่ไง เออใช่
โอ้ยใครอยู่บนหลังคาโรงนานี่เรียบร้อยแน่รอบนี้
เฮ้ยดีนะที่เราขึ้นมาบนไซโลพอดีอ่ะ
อีกนิดเดียวเองอะ
ใช่อีกนิดเดียวเองอ่ะ
อีกนิดเดียวเองเราจะม่องเท่งอยู่ตรงนั้นแล้วนะ
จอร์จนายยิ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่นะใช่แล้วล่ะพี่ฝนถ้าตกลงไปในน้ำแล้วก็จอร์จตายแน่นอนเลยอ่ะ
เออ เนี่ยแล้วดูปุ๊กปิ๊กพี่เอกดิเป็นหวัดยังไม่หายเลยเนี่ยดูนี่จมูกมีน้ำมูกด้วยนี่ดูดิ
ไหน จมูกมีน้ำมูกด้วยเหรอ
เอ
โอ้น่าสงสารฮัทชิวเหงา
อ
โถน่าสงสารจังเลยปุ๊กปิ๊ก
อืม
เดี๋ยวนะน้ำมันจะขึ้นมาถึงบนนี้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ก็น้องๆทุกคนเข้ามากันเต็มไปหมดเลยนี่ไงน้องการ์ตูนก็มานะยังใส่เสื้อ เอฟ ซี เปลี่ยนใหม่ด้วยเปลี่ยนเสื้อใหม่อีกแล้ว
โว้เราสามารถรอดพ้นมาได้สุดยอดเย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเวฟต่อไปอ่ะมันจะไปท่วมที่ไหนกันนะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกันขอออกไปยืนส่องข้างนอกหน่อยละกัน
เฮ้ยข้างนอกเป็นฟอร์เซนหรือเปล่า
พี่ฝนข้างนอกมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็น เป็นมหาสมุทรนะดิ
ไม่ใช่ดิตรงนี้นี่นี่มีเกาะที่เราจะต้องไปเกาะหนูน่ะใช่ไหม
มันเป็นฟอร์เซน
อะไรอ่ะคิตตี้แคลสอะไรอ่ะขนมเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเราอยู่ในในอะไรอะ
เรา เราอยู่ในร้านอาหารนะ
ในร้านอาหารเหรออ๋อไม่ใช่ในนี้สปองบ๊อบ
เหรอ
เราต้องหาทางขึ้นเดี๋ยวก่อนทุกคน
สปองบ๊อบเหรอ
ใช่เราต้องหาทางขึ้น
สปองบ๊อบที่เขาเป็นฟองน้ำใช่ไหม
ใช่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 ทางขึ้นอยู่ไหนอะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกวิ่งอ้อมก่อนอ้อมเฮ้ยน้ำมาแล้ว
เฮ้ยน้ำมาแล้วอะเฮ้ยนี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่พี่เอก
โอ้ยพี่เอกโดนน้ำแล้ว โอ้โหแล้วอยู่ฝั่งนู้นเหรอนะ
ใช่ใช่ใช่เร็ว
พี่เอกไม่รอดแน่เลยโอ้อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่บอก
โอ้ย โหต้องขึ้นมาชั้นบนเร็วเข้า
ไปแล้ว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 โอ้ยโอ้ยขึ้นมาก็ตาย
ทันไหม
ไม่ทัน
โธ่ตัวแตกเลยอะ
โหอุตส่าห์ไปอ้อมมาต้องเยอะโอ
โอ้โหพี่เอกโชคร้ายจังเลยอะพี่ฝนโดนน้ำพัดตัวแตกไปแล้วอะ
้ โอ
นั่นไงเพื่อนเรา
้ นั่นไง
เฮ้ย ดูสิเดี๋ยวขอโบกไม้โบกมือให้เพื่อนก่อนนะพี่เอก
<laughs>
พี่เอกเห็นพี่ฝนไหม
เห็นอยู่ห่างๆยังห่วง
เห็นไหมข้างบนเนี้ยน้ำท่วม
เห็นเห็นไหมนี่โบกมือนี่เอ้ย
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหดีนะพวกเรารอดมาได้
ทำไมเพื่อนไม่เป็นไรอ่ะทำไมดูท่วมเยอะขนาดนี้แต่เพื่อนไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ ขอขึ้นมาข้างบนนี้ดีกว่าดูท่าทางจะไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่ถ้าแบบ โดนน้ำขนาดนี้ซัดเข้าไปนะ
ไม่เหลือ
ลอยละลิ้วตกโลกแน่นอนเลยอ่ะ
เออว่าแต่ว่าน้ำใน Roblox ทำไมเป็นแท่งสี่เหลี่ยม
โอ้ ดีนะพวกเรารอดมาได้นะจอร์จเฮ้ยพี่ฝนนี่เก่งจริงๆเลยนะอืมใช่แล้วว่าแต่ปุ๊กปิ๊กเป็นไงมั่งอะเปียกน้ำอะ
ไม่เหลือนี่ไงเดี๋ยวก็กลับไปเป็นหวัดอีกแล้วเนี่ย
โอ้น่าสงสารเดี๋ยวต้องกลับไปกินยาด้วยนะ
ใช่
โอ้น่าสงสารจริงๆมาอีกแล้ว คราวนี้เราจะไม่พลาด นี่ไงมาทางนี้พี่เอก
คราวนี้พี่เอกรู้แล้วไม่มีทาง
นี่ทางนี้ทางนี้ <laughs> มาทางนี้
ไม่มีทางหลบเราได้แน่นอน
ฮึบนี่เราต้องขึ้นทางนี้นี
นี่เพื่อนๆมากั่นเต็มเลย
นี่อันนี้ถึงจะถูกทางแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนร้านอาหาร
นี่คราวนี้เรารอดแล้ว
นี่บนหลังคาเสียดายอ่ะเก็บเหรียญไม่ได้ดูดิ
เราต้องมาอยู่บนแอร์ฮะ
เก็บเหรียญไม่ได้ข้างล่างมีเหรียญตกด้วยนะ
หรอกระโดดลงไปเอาดิ
เปียกลงไปดิ
ดีนะเนี่ยผลักกันไม่ได้ยืนกันอย่างนี้ไม่งั้นเรียบร้อยแน่นอน
ใช่ เรียบร้อยแน่นอน
เออน้ำเวฟสองขึ้นมาแล้วพี่ฝน
โอ้โห ใช่ใช่ดูดิสูงมากเลยอะ
นี่เวฟสามกำลังมานี่เวฟสาม
โอ้โหนี่สึนามิจริงๆนี่มันน่ากลัวมากๆเลยนะ
โหถ้าเราหนีไม่ทันเราต้องตายแน่เลย
ใช่ เพราะว่าน้ำพวกนี้มันมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงอะแล้วถ้าเราโดนพัดไปอะเราสู้แรงน้ำไม่ได้
เรียกว่าขึ้นข้างบนดีกว่าเสียว
เราต้องแย่แน่ๆเลยอะน่ากลัวมาก
อืมท่วมขนาดนี้ ร้านอาหารพังแน่เลยลงไปกินอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ถ้าท่วมขนาดนี้ชีวิตจริงเราต้องตายแน่นอนเลยอ่ะทุกคน
อืมพี่เอกว่าน่าจะไม่เหลือ
โห เอาล่ะเราสามารถผ่าน Survival ในด่านนี้ได้แล้วนะ
อือหืออ้าวใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวขอเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน
ไหนอ่ะ โอ้เหรียญเหรอเหรียญเหรียญ
ฮึบนี่เอาเหรียญได้หนึ่งเหรียญแล้วก็ขึ้นนี่เลยพี่เอกที่เดิม
พี่เอกไม่มีเหรียญน่ะ
นี่ไงเหรียญข้างฝั่งนู้นนะแยะเลยแต่ว่าน้ำจะมาแล้วนะ
เฮ้ยข้างหลังนี่ไงมันแอบ มันแอบอยู่ข้างหลังได้แล้ว
พี่เอกน้ำมาแล้วนะ
ได้แล้วหนึ่งอัน
น้ำมายังอ่ะมาแล้วพี่เอก
น้ำมาแล้วได้แล้วสองอัน
มาแล้วน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้ว
อุ้ยจะทันไหมอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นแล้วตุ๊ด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 อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ฮึบขึ้นแล้ว โอ้ย เกือบไม่ทันแน่
โอ้เกือบไป
โอ้เกือบไม่ทันแน่เดี๋ยวมันจะขึ้นสูงมากกว่านี้นะต้องหลบขึ้นไป
อืมขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยละกันเพื่อความชัวร์
ใช่ต้องขึ้นมาอยู่บนนี้
โหดูดิมาทีเดียวเท่านี้เลยเมื่อกี้ถ้าพี่เอกยืนตรงนั้นก็เรียบร้อยอ่ะมาอีกแล้วขึ้นอีกเวฟนึงแล้วพี่ฝน
ใช่ ขึ้นอีกเว็บหนึ่งแล้วเหรอโอ้โหเว็บนี้สูงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนแบบ
ดูสิ
ตรงขื่อบ้านแล้วกันนะ
เว็บนี้สูงมากโอ้โหซัดมาแรงมากดูดิ
อือหือ เหลือนิดเดียว้
โอ พี่ฝนมาเหยียบน้ำสึนามิตรงนี้ด้วยอ่ะ
เหยียบแล้วเป็นไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนลื่นเฮ้ยเบรกอ้า
ตายเลยแล้วไปเหยียบทำไมอ่ะโดนน้ำซัดลงไปแล้วอ่ะ
เออโดนน้ำซัดตกลงมาเลยอ่ะ
นี่เลยเหมือนคลิปผู้หญิงคนนั้นเลยอ่ะที่ไปวิ่งกระโดดเล่นๆอยู่ตรงไอ้เนี่ยชายหาดอ่ะแล้วแบบมีคลื่นมาเขากระโดดเล่นๆน่ะเออ
น้ำซัดลงไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็วิ่งหนีไม่ทันเขาก็โดนน้ำซัดไปน่าสงสาร
เออ แล้วแล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีคลิปต่ออยากดูอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เอออยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะรอดชีวิตหรือเปล่านะ
โอ้โห
มาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเหรียญนี่เก็บได้แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะสฟิงค์ ใช่ไหม ดีอีสฟิงค์ไม่ใช่สฟิงค์นี่พีระมิด
เฮ้ยสฟิงค์เหรอ พีระมิดเฮ้ยเบียกเดี๋ยวนะ
แล้วน้ำจะมาท่วมอะไรในพีระมิด
น้ำจะท่วมเหรอเฮ้ยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะที่พีระมิดอะที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะดินแดนดินแดนของฟาโรห์อะมันเป็นทางผ่านของน้ำใช่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีบ้างละมั้ง
แม่น้ำไนล์ไง
แม่น้ำหมายเลขเก้าเหรอ
ใช่แม่น้ำไนล์อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่ไงสูงมากต้องอยู่บนยอดพีระมิดแล้วล่ะ
นี่เราต้องมาอยู่แบบบนยอดกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเกาะหน่อยขอเกาะหน่อย
อุ้ยมาแล้วเว็บเว็บที่เท่าไหร่แล้วน่ะ
เว็บสุดท้ายมาแล้วนั่นไงเห็นป่ะไม่มี
เว็บสุดท้ายมาแล้วใช่ใช่ใช่
มันไม่มีอะไรต่อแล้วนี่ไง
นี่ไงเว็บสุดท้ายมาแล้ว
ถ้าตรงนี้เรารอดเราก็จะรอดแล้ว
พี่ฝนจอร์จคิดว่าพี่ฝนน่าจะกระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึงนะเออใช่ใช่เฮ้ย
นิดเดียวเอง
<laughs> เฮ้ยเกือบไป
เนี่ย
โอ้ย
เรามายืนสุ่มๆกันอยู่ข้างบนยอดนี่
เกือบไปเลยอะดูดินี่ถ้าเอาน้ำเอาขานี่ไงเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำ
โดนน้ำแล้วจะเป็นอะไรอ่ะตายเหรอ
โดนน้ำแล้วก็โดนน้ำพัดไปไงนี่ไง
โดนน้ำพัดผ่านไป
โดนน้ำพัดผ่านไปพี่เอก
เราจะรอดตายให้ได้
ระวังระวังระวังให้ดี เขามีอะไรให้เราซื้อหรอ
มีอยู่ข้างในน่ะ
มีอยู่ข้างในพี่ฝนขอเอาอะไรไปกินบ้างได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าจะทันแล้วแหละ
นี่ได้แล้ว
ศูนย์แล้วอะ
นี่ ไง
Next map แล้วพีระมิดอีกแล้ว
พี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนซื้ออันนี้มาขนมเค้ก นี่ทุกคน
แล้วกินแล้วมันได้อะไรอ่ะ เลือดมันเพิ่มขึ้นหรอ
นี่กินแล้วก็อร่อยไง
แค่นั้น
เออ กินแล้วก็อร่อยขนมเค้กอ่ะ
กินแล้วอายอย
ใช่ พี่ฝนแบ่งให้จอร์จกินมั่งดิเอาเลยเอาเลย
เอ้ยพี่เอกเจอ พี่เอกเจอสองเหรียญ ปุ๊กปิ๊กเราขโมยเหรียญกันดีกว่า
ฮึบ
อึ๊บ ได้สองเหรียญ
ฮึบ งำอร่อยมากๆเลย
แล้วก็เหรียญตรงนู้นอีกอันหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้ำมาน้ำมา
เฮ้ยน้ำมา
น้ำมาปลากินมดแล้วไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่เอกกินกินเค้กไหม
มากินมั่งนี่
เนี่ยเอามาแบ่งให้กินเอากินซะ
อือหือ อยู่ไหนเนี่ย อือหือ
นี่ไงอร่อยไหม
อือหือ อือหือ อือหือ
อืมปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา
โอ้โห อันนี้อย่าเรียกกินเลย ปาดใส่หน้าอย่างเดียว
<laughs> อร่อยโห เฮ้ย เว็บเว็บใหม่มายังอะฝั่งไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยฝั่งนี้เหรอ
นี่เราจะได้มายืนตื่นเต้นอยู่ท่ามกลางเวฟ
ใช่ มาแล้วอุ้ยมันมาแล้วอะน้ำน้ำสูงแน่นอนเลยอะ
นี่
มันจะ
เฮ้ย
ผาดพ้นเอ้ยนิดเดียว
ผับ นิดเดียว
นิดเดียวไม่มีแล้วหมด โอเคหมดเพื่อนหมดแล้วเพื่อนกินกินขนมเค้กไหม เดี๋ยวพี่ฝนกินขนมเค้กให้หมดดีกว่า งำงำอร่อยมากๆเลยจ้ะ
อืม ทำไมน้ำคันนี้มันลดช้าจังเลย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ โรงนาอีกแล้วพี่ฝน
ลงนาเหรอต้องขึ้นไซโลดิแต่ว่าขอเก็บเหรียญก่อน
นี่พี่เอกวิ่งมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่
โอ้ยเพื่อนไปเก็บแล้วอ่ะไม่ทันแน่เลย
อันนี้คืออะไรอะ
เหรียญข้างหลังนี้ก็ไม่มีแล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะ
พี่เอก
ว่า
น้ำท่าทางจะมาแล้วนะน้ำอ่ะนี่ไงมาแล้ว
น้ำมาแล้วเราก็ต้องขึ้นแล้วอย่างนี้
ต้องขึ้นไซโล
ถ้าโดนเวฟแรกเราจะตายใช่เปล่า
ใช่โดนโดน wave wave แรกอะยังไม่ตายเวฟสองท่วมเราอะตายแน่นอน
เอ้าแล้ว แล้วทำไมเพื่อนไปอยู่ตรงนู้นน่ะ ถ้าเราลงไปอยู่ตรงโรงนาเราจะรอดไหม
ไม่น่ารอดนะพี่เอกลองลองโดดไปไหม
จะดีเหรอ
ลองโดดไปดูนะ
โดดไปดูที่โรงนาเนี่ยเหรอโอ๊ย
เอ้าไม่รอดเอ้ย
ตายอ่ะ ตายก่อนโดดขึ้นโรงนาอีก
ไม่รอดแล้วโอ้โหพี่เอกกระโดดลงไปโอ้โหตัวเขียวอือเลย ตายซะแล้วโถน่าสงสาร
ตายซะแล้ว เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ซื้อของ
โอ้ โหต้องรีบขึ้น
อะไรอ่ะ ร้อยสี่สิบห้า พอยต์
โอ้คราวนี้เพื่อนเลยพกเค้กมากินกันใหญ่เลยเห็นไหม
พี่ฝนแล้วไอ้
นี่
ไอ้ อันเนี้ย พี่เอกซื้อไม่ได้อ่ะ
ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะมันต้องใช้เหรียญเยอะเปล่า
ไม่รู้แล้วเหรียญดูตรงไหนอ่ะ
ลองไปที่ช็อปดูสิ โอ้ยที่ไหนเนี่ย
เกรฟยาร์ดอ่ะ เป็นสุสานอ่ะ
โอ้ my god สุสานเหรอ แล้วเราโอ้โหนี่ไง
เออ นี่ไงสุสานด้วย แล้วจะขึ้นไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย
ขึ้นตรงไหนอะ
จะขึ้นตรงไหนไม่รู้ แต่ว่าพี่เอกต้องไปเก็บเหรียญก่อน
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วที่ทางขึ้น เฮ้ยพี่ฝนก็จะไปเก็บเหรียญเหมือนกันโอ้ยไม่ทันพี่เอกแน่นอนเลยอะจอร์จดูดิ
ป๊าบก็ให้ ขึ้นทางไหนเขาขึ้นไปตรงนู้นกันนะพี่ฝน
มันไม่มีเหรียญแล้วอ๋อนี่ไงเฮ้ยพี่เอกเร็วรีบเร็ว
แล้วจะรีบยังไงอ่ะพี่เอกอยู่ได้ตรงเนี้ย
รีบขึ้นเร็ว เร็วขึ้นมา
พี่เอกติดอ่ะพี่เอกติดอยู่กับแฮมเบอร์เกอร์ฮึบไปแล้วจ้าดุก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 
อยู่ไหนแล้ววะ
ปีนขึ้นมาแล้ว ปีนไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วใช่เปล่า
อ้าวอยู่ได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้แหละเราขึ้นไปไม่ได้แล้ว ขึ้นไปไม่ได้แล้วทุกคน
โอ้หิวอ่ะ เดี๋ยวกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะงำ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 
โห อุ้ยมันมันแบบ มันมาแล้วนะ wave wave ใหญ่ๆอ่ะดูดิ
พี่เอกว่าไม่น่ารอดนะ
เออมันไม่น่ารอดนะจริงๆแล้วเนี่ย
น้ำเอาเอาเอาแฮมเบอร์เกอร์หน่อยไหมน้ำ น้ำ
พี่เอก
น้ำนิ่งอะ
พี่เอก wave wave ใหญ่มาแล้ว
ว่า เราจะตายกันหมดไหม
ไม่รู้เอ้
เฮ้ย
ย
รอดเฉยเลย
รอดแล้วรอดแล้วมันจะมีมาอีก wave หนึ่งเปล่า
เหรอโอ๊ยทำไมใครมาสุ่มอาหารอยู่ตรงพี่ฝนเต็มไปหมดเลย
กลัวพี่ฝนหิวดิ
เหรอนี่แล้วแบบนี่แก๊งขนมเค้กกับพี่เอกเป็นแฮมเบอร์เกอร์คนเดียว
เอ้ยเพื่อนตก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเอาชีวิตรอดในวันนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริงกรุ้งกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พี่ฝนและ
และพี่เอก
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องหาทางรอด
เราต้องหลบในค่ายทหาร
หาทางรอดก่อน
ต้องขึ้นทางนี้
โหต้องไต่สลิงไป
ไต่สลิงเหรอเอ้าพี่เอกหล่นลงมา
ใช่ใช่อันเล็กโอ้ยนิดเดียว เฮ้ยไม่แล้ว
ไม่เห็นต้องไต่เลยพี่เอกกระโดดเข้ามาข้างใน้แล้ว
เย ถึงแล้วโหค่อยชั่ว้
เย เอ้ยแล้วเพื่อนทำไมเพื่อนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อ่ะแสดงว่าตรงนี้ไม่รอดสิ
โอ้ย เอาเพื่อนขึ้นบนต้นไม้ได้ใช่แสดงว่ามันไม่รอดแน่นอนเลยอะต้องขึ้นต้นไม้ชึบ
เอาเหรอ
นี่ชึบชึบเปียกพี่ฝนมาแล้ว
ฮึบฮึบนี่
เกาะต้นนี้ อึ๊บมาแล้วนี่เกาะต้นนี้
ฮึบ ฮึบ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 
โอ้ย เขายังชั่วหน่อย
ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวขอต้นนี้เต็มเต็มต้นเดียวเลยแล้วกันนี่
<laughs> โอ้ยสึนามิ
โอ
สึนามิ้มาคราวนี้จะรอดไหม
คราวนี้สบาย พี่เอกผ่านแน่นอนอ้าวตัวหาย
เฮ้ยเพื่อนสไลด์ทูสลิมแล้วว่ะเพื่อนสไลด์ทูสลิม เว็บนี้ผ่านแน่นอนจอร์จ ให้มันผ่านจริงๆเหอะพี่ฝนจอร์จละกลัวกลัวจอร์จกลัวน้ำ
นี่พี่เอกอยู่สบายเห็นไหม
โอเคพี่ฝนก็สบายเหมือนกันโอเคเว็บนี้เราน่าจะผ่านจ้าเอาล่ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า